ทุกคนวันนี้เล็กจะมาบอกวิธีการปลูกแหนแดงในกะละมังนะคะ ถ้าใครติดตามเล็กจะเห็นว่าเล็กทำแบบปลูกแหนแดงแบบใส่แบบว่า เป็นบ่อพลาสติกใหญ่ ๆ เลยนะคะ คือกว้าง 3 เมตร ยาว 5 เมตร อะไรก็ว่าไปทำหลายบ่อแล้ว และวิธีนี้ ในการปลูกในกะละมังง่ายที่สุดค่ะ ง่ายและกะละมังของเราก็อยู่คงทนถาวรด้วยนะคะ วิธีการก็คือขั้นตอนแรกหากะละมังมาค่ะ ใบละ 20 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ใส่ดินจริงลงไปประมาณ 2 ข้อนิ้วค่ะ ใส่ดินจริงดินหน้าบนยิ่งดีนะคะ พอใส่ดินจริงลงไปนะคะ ให้เราเติมน้ำ ใส่กะละมังนะคะ เติมน้ำเกือบเต็มนะ ทุกคนเกือบเต็ม หลังจากนั้นเราก็เตรียมแหนแดงมา ใครอยากให้ขยายไวก็ใส่เยอะ ส่วนใครอยากแบบว่าไม่ได้เร่งรีบมากนะคะ ก็ใส่พอประมาณเดี๋ยวเล็กจะใส่ให้ดู และหลังจากที่เราเติมน้ำลงไปแล้วใช่ไหม ใครมีปุ๋ยคอกใส่ลงไป ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่หรือขี้วัวขี้ควาย1กำมือนะคะ ประมาณ1กำมือเท่านั้นใส่ลงไป ถึงแม้ว่าปุ๋ยคอกจะฟูขึ้นมาก็ไม่เป็นไรแล้วก็ใช้ไม้นะคะ ในการคนแต่ในกรณีที่คนที่ไม่มีปุ๋ยคอกคือช่วงนี้มันหายากใช่ไหมให้ใช้น้ำหมักค่ะทุกคน มันจะมีน้ำหมักปลาเนาะน้ำหมักปลาหรือว่าพวกปลาร้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไป แต่เล็กจะใส่ตัวนี้ก็ได้นะคะ หาง่ายมากนั่นคือ EM ค่ะทุกคนจุลินทรีย์ดีตัวนี้นะคะจะทำให้แหนแบบขยายไวมากเล็กลองแล้วนะคะ ทุกคนใส่ไป1ฝาเขียวต่อ1กะละมังนะคะ1ฝาเขียวต่อ1กะละมัง และบอกเลยว่า คือถ้าอยากให้งามนะ เดือนละ1ครั้งก็พอแล้วนะคะ แล้วด้านล่างต้องมีดินจริง เนี่ยค่ะ ขยายไวมากโอเค เดี๋ยววันนี้เล็กจะมาทำให้ดู2แบบเลยนะคะ อันนี้คือน้ำหมักปลาค่ะ ก็ใส่ลงไปนะคะอ่ะประมาณนี้ ใครมีน้ำหมักใส่น้ำหมัก ใครมี EM ใส่ EM หาง่ายนะคะ คือ ใน ดูโฮมหรือว่าร้านเกษตรทั่วไปมีแน่นอนค่ะ เล็กชอบตัวนี้นะทุกคน ปิดแน่นนิดนึงนะคะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยขนาด5ลิตร ที่เห็นอยู่เนี่ย5ลิตร นะ และเวลาที่เราเปิดใช้แล้วเนี่ยเราต้องใช้ให้หมดภายใน3เดือน แต่บอกเลยว่าตัวนี้ใช้ประโยชน์หลายอย่าง คือมันหมดไวมาก ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ วิธีการใช้ก็คือ ค่อยๆรินนะ เสียดายอ่ะ1ฝาเขียวนะคะ ใส่ลงไปเลยเดือนละครั้ง เราจะมีแหน ไว้ใช้แบบทันใช้เลยทุกคนโตไวมาก ตัวแหนแดงเนี่ยเป็นตัว เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆของเล็กด้วยนะคะ บางทีจนแบบไม่ทันให้ลูกค้ารอ อันนี้คือเรื่องจริงนะ เพราะว่าแหนแดงเนี่ยคนที่แบบคือเขาเอาไปใช้เนี่ยค่ะ เราใส่เพิ่มลงไปใน ที่เราใส่น้ำหมักด้วยก็ได้นะคะ คนที่ใช้จริงเนี่ยกับ พวกการเลี้ยงสัตว์นะคะ ไก่ไข่ ไก่ธรรมดา ไก่เลี้ยงไก่บ้านไก่ไข่ กุ้ง หอยปูปลากบ คือกินแหนแดงแล้วก็ปลากินพืชอ่ะ คือเล็กเลี้ยงแล้วปล่อยลงสาโหแบบหมดไวมากทุกคนแล้วแหนแดงเนี่ยประโยชน์ก็คือมันมีโปรตีนถ้าเล็กจำไม่ผิดนะคะ ประมาณ 4.8 คือมันเยอะกว่าจอกแหนอีกนะคะ ก็เลยต้องปลูกไว้มันดีจริงทำเป็นปุ๋ยพืชสดก็ได้นะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราคน และจะสังเกตว่าบางทีดินเราน่ะมันจะมีเศษใบไม้อะไรต่างๆ ขึ้นมาไม่ต้องตักออกนะคะ เดี๋ยวแหนขยายมันก็จะกลืนไปเองนะ แล้วที่เห็นอยู่เดี๋ยวมันจะเป็นปุ๋ยไปในตัวนะคะ นี่ ให้เราปล่อย วันนี้เล็กจะขยายเพิ่ม5กะละมัง เนาะนี่ ใส่ตามนี้เลยค่ะ สำหรับมือใหม่ อันนี้คือเป็นการแนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงแหนแดง และให้ได้ผลคือเล็กทำมา ทุกวิธีแล้วนะคะ หลายรูปแบบแล้วก็ปลูกมาเนี่ยหลายปีแล้วทุกคนก็ทำตามนี้นะคะกะละมังเก่าๆก็อย่าทิ้งนะ แล้วก็เอาไว้แบบถ้าจะให้แหนแดงแบบสวยไวแดดรำไรค่ะทุกคนไม่ต้องแดดเต็มวันนะคะ มันจะสวยแล้วงามไวขยายไวมาก เนี่ยค่ะ วิธีการ เนาะ ตามนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยบอกทุกอย่างนะคะ หรือถ้าใครสงสัยอะไรมีข้อเพิ่มเติมหรือคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าสงสัยอยากถามอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสวัสดีจ้า